อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ผม Daypresso นักผลิตเครื่องชงกาแฟสดและอุปกรณ์นะครับ วันนี้จะรีวิวเครื่องนี่ครับยูกิโน่นะครับยูกิโน่ เป็นเครื่องชงที่ modify ใหม่นะครับ เป็นเครื่องชงขนาดด้ามชง ห้าสิบเอ็ด มิลนะครับ อันนี้ผมอุ่นแก้วนะครับ ให้มันร้อน นี่ ขนาดด้ามชง ห้าสิบเอ็ด มิลนะครับ นี่คือด้ามไอ้เครื่องอะไรนะตะแกรงที่มาเดิมกับเครื่องมันเป็นตะแกรงที่เขาไว้ทำครีมาเทียมคือครีมาหลอกนั่นเองครับ มันก็จะไม่มีความเข้มข้นนะครับ ผมเลยต้องเปลี่ยนเป็นตะแกรงรังผึ้งให้นะครับ เป็นตะแกรงที่ชงกาแฟมาตรฐานนะครับ ทั่วไปนะครับ ขนาด ห้าสิบเอ็ด มิลอยู่บรรจุบรรจุกาแฟได้เกือบเอ่อยี่สิบ กรัมนะครับ ยี่สิบ กรัมบวกลบเลยนะครับ ก็มาตรฐานอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยว แล้วก็สิ่งที่ modify ให้ตอนนี้ผมอุ่นน้ำร้อนแล้วก็ใส่น้ำร้อนไว้ในนี้นะครับ เพื่อที่จะ ชงเมนูร้อนนะครับ นี่คือระบายความร้อนนะครับ ที่ที่ทำให้เพราะว่านี่ทำมาเพื่อที่จะให้ไปเปิดร้านกันนะครับ นี่ตอบโจทย์เปิดร้านนะครับ คือระบายความร้อนจะได้ชงต่อเนื่องนะครับนะ ก็ แล้วก็มี จะบอกว่าสิ่งที่ทำนะครับ ก็คือว่า สายน้ำทิ้งนะครับ มันมีอยู่สองสายนะ <coughs> นี่สายที่มัดนี่คือสายสายนี้ครับตัวนี้ก็คือสายเติมน้ำจากถังนอกได้ครับ ก็คือเอา ถัง อีก standby อีกถังหนึ่งอ่ะ ประมาณห้าลิตรก็ได้สิบลิตรก็ได้นะครับ แล้วก็มา มาห้อย ห้อยสายนี้ก่อนนะครับ คือข้างหลังเครื่องต้องเติมน้ำอยู่แล้วเป็นหลักนะครับ ต้องเติมน้ำเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ห้อย สายนี้แล้วก็น้ำก็จะไหลลงสายนะครับ เพื่อที่จะให้มีน้ำในสาย ถ้าเกิดไม่มีน้ำในสายมันจะดูดไม่ขึ้นนะครับ เสร็จปั๊บก็จุ่มถังที่เราสำรองไว้ครับ แล้วก็ยกมาวางให้เสมอเครื่อง ก็จบขั้นตอนในการดูด แล้วมันก็จะจะดูดน้ำเฉลี่ยกันนะครับ อีกสายนี้ก็คือสายน้ำทิ้งนะครับ ก็คือสายน้ำทิ้งจากถาดรองแก้วเนี่ยนะครับ นะในนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือทิ้งลงถัง เอ่อถังน้ำเสียได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือสตรีมนมได้ต่อเนื่องนะครับ นั่นคือเป็นสี่อย่างนะครับที่จะได้ นะครับ ระบายความร้อน ระบายน้ำทิ้ง <coughs> ดูน้ำจากทางนอก แล้วก็สตรีมนม <coughs> ได้ยาวๆเลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะ และข้อดีของเครื่องที่นำเสนอตัวนี้ก็คือว่ามันมี เกจวัดแรงดันนะครับ เกจวัดแรงดันนี้เอาไว้สำหรับที่ว่าเราจะได้ปรับความละเอียดของกาแฟความความเข้มข้นของกาแฟนะครับ นี่เอาไว้เพื่อเพื่อการนี้นะครับอ่าให้ดูยี่ห้อ เพื่อมันดูไม่ได้อีก YouTube มันจะไปปรับเปลี่ยนกล้องหลังไม่ได้นะฮะ เอาละแค่นั้น <laughs> ก็ดีกันนะฮะ มาเดี๋ยวชงกันเลยนะครับ แล้วก็ใช้ นี่คู่กันเลยนะครับ เครื่องบด เอ็น หกร้อย นะครับ เอ็น หกร้อย แล้วก็ปรับบด นะ เดี๋ยวมา ดูเลยนะครับ ปกติสามช้อนนี่ก็คือจะชงมอคค่าพอตก็ประมาณนี้ครับ ก็คือมันจะเท่าเข้ากัน ตัวนี้แหวนกันกาแฟหกนะครับ สวิตช์อยู่ข้างหลังนะครับ ผมต้องเอื้อมมือไว้ด้านหลัง สิ่งที่ต้องมีกับเครื่องก็คือ tamper นะฮะ tamper ต้องใช้นะครับจำเป็นต้องใช้ tamper นี่ฮะ tamper ตัวกดกาแฟ นี่ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ไม่กดมันก็ สกัดกาแฟออกมาไม่เข้มข้นนะครับ และต้องบดกาแฟที่ละเอียดพอประมาณด้วยนะครับจะต้องดูว่ามันประมาณไหนมันถึงได้และดูว่าแรงดันนี้เท่าไหร่นะครับ ไปเลยนะครับ กรณีนี้ผมจะต้องกดตัวนี้เพิ่ม ปุ่ม steam room เพราะผมต้องการความร้อนเพิ่มนะครับ เพราะมันเป็นเครื่องเล็กทีนี้เราต้องลักไก่พูดง่ายๆว่าลักไก่หน่อยนะกัน <coughs> ต้องขออภัยนะ พอพูดแบบ <coughs> เบาๆนี่เสียงมันไม่ได้เลยอะ <coughs> ขออภัยนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ เปิดนี่เลย <coughs> ดูใกล้ๆนะ แรงดันไปที่สิบบาร์เกือบเอ่อเจ็ดบาร์เก้าบาร์แล้วเก้าละเก้าบาร์ อ่านี่ไหมเข้มข้นนะกาแฟออกมานะ เกือบสิบบาร์นะครับคงจะเห็นนะ ขออภัยนะใช้กล้อง นี่ สิบบาร์นะฮะสิบบาร์สูงสุดตรงนี้สิบบาร์ เอาละครับ นี่ สิบบาร์นะมันมันนิ่งอยู่ที่สิบบาร์นะฮะ ก็กลิ่นโชยเลยครับตอนนี้กลิ่นโชยเลยผมปิดแล้วนะครับอ่าผมได้ละเดี๋ยวจะทำลาเต้อาร์ตไม่ต้องเอากาแฟเยอะ นะ อ่าให้กลิ่นโชยมาก ปึ๊บ ดู Espresso นะเดี๋ยวให้ดู Espresso เดี๋ยวผมจะไม่กดนี่ก่อนเดี๋ยวมันมันจะเร็วมากอ่านี่ไหม นี่ได้สองแก้วเลย กลิ่นนี่โชยเลยนะฮะ อืม อ่า ปั๊บปั๊บ ได้นะสองแก้วเลยนะ อืม เดี๋ยวนะฮะ พอไปพอดี อ่ากดรบกวนหน่อยนิดนึงแล้วก็มากด steam นมนะครับ แล้วก็เตรียม steam นมนะฮะ ไล่ไล่นิดนึง ไม่ไม่ไม่มี กด ปุ่ม steam นมนะครับ เมื่อกี้ไปเอานมนะครับแล้วก็นมที่เราควรเพราะว่าก้านมันมันสั้นนะครับก้าน steam ของนมมันสั้นทีนี้เราก็ต้องเอานมเนี่ยให้มันใส่ขึ้นมาให้มันยืดขึ้นมาหน่อย ผมใส่ได้นี่เลยนะครับตัวเนี้ยประมาณนี้ฮะ กลิ่นโชยเลยครับกลิ่นกาแฟโชยเลยถ้าอยู่ในห้องแอร์เนี่ยผมตลบอบอวนครับมึน <laughs> อาจจะมึนได้อันนี้เอาไว้ชงชานะครับจำไว้ว่าที่มากับเครื่องนี้เอาไว้ชงชาได้เลยนะครับ ที่มากับเครื่องก็คือจะมีตัวนี้ครับ คือต้องรออุณหภูมิของกาแฟด้วยฮะให้มันร้อนด้วย โอเคนะฮะ ตัวนี้ต้องใช้ผ้าเปียกหมาดๆนะครับ มันจะได้เช็ดล้างทำความสะอาดได้ออกง่ายนะฮะ แล้วก็ปล่อยลมนิดนึง เออแล้วก็อย่าลืมปิดกลับนะครับ เรียบร้อยนะครับ คือพอฟองนมเยอะเนี่ยเราก็ต้องตักออกนะครับ นี่ นี่ครับ นี่นะฮะ นี่ นะครับ ได้มาสองแก้วเลยนะ <coughs> นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ ชงเมนูเย็นไม่มีปัญหาครับไม่ต้องห่วงครับเพราะว่ามันเข้มข้นอยู่แล้วเพราะว่าบางคนใช้เครื่องเมนูยังชงขายกาแฟกันได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม ก็เรียบร้อยนะครับ ได้แล้ว Espresso คาปูชิโน่นะครับ หรือลาเต้แล้วแต่นะครับ <laughs> แล้วแต่จะทำเอานะครับ ก็นี่ครับเรียบร้อยครับ เครื่องธรรมดานี่นะครับ เห็นไหมสกัดไม่ได้ถึงเมื่อกี้ถึงสิบบาร์ครับในกรณีที่เกิดว่าเราต้องการอยากได้ให้บาร์สูงกว่านี้อีกเราก็ต้องไปปรับเครื่องบดให้มันละเอียดกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับก็แต่ก็ไม่ควรจะเยอะนะครับถ้าเกิดว่าดูแล้วว่ากาแฟออกมาสวยแล้วเข้มข้นแล้วก็ได้แล้วนะครับไม่ต้องไปเอาแรงดันเยอะนะครับ <laughs> ก็แค่นี้ครับ แล้วก็ปิดเครื่องนะครับ เนี่ยนี่คือตั้งบนนี้ตั้งวางแก้วได้นะเพราะมันร้อนอย่างขนาดนี้มันอุ่นร้อนมากเลยเนี่ย วางแก้วอุ่นแก้วได้นะครับแก้วได้ข้างบนนี้คือเขาไว้สำหรับอุ่นแก้วอยู่แล้วครับ เอ่อโอเคครับแค่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสนใจสอบถามได้ทาง inbox ของ Facebook Facebook นะครับ Daypresso Machine นะครับ Facebook นะครับ นะติดต่อทาง Facebook ครับจะสะดวกที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีออเดอร์อยู่ประมาณ ห้าสี่เจ็ดเจ็ดเครื่องนะครับเจ็ดเครื่องนะครับ <laughs> เพราะแนะนำเครื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ มันเหมือนเครื่องเครื่องรุ่นใหญ่อะมันมีเกจวัดแรงดันด้วยไงมันก็เลยแบบ มีลูกเล่นน่าน่าน่าเล่นกว่านะครับน่าเล่นกว่านะครับมันมีประโยชน์ด้วยนะครับ ก็มีเครื่องของยี่ห้ออื่นก็จะจะเป็นเอ่อเกจวัดอุณหภูมินั้นเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับอันนี้ใช้ประโยชน์ได้มากกว่านะครับก็เลยนำเสนอตัวนี้นะครับ แล้วก็มันก็อย่างที่เห็นนะครับชงง่ายด้วยนะครับอุป ปุ่มก็ไม่เยอะนะครับ ปุ่มอะไรก็ไม่เยอะมากนะควบคุมง่ายนะก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ